สวัสดีครับ นี่อยู่กับทีมงานดัมซิ่งดินระเบิดนะครับนี่ก็เจ้าร้อยห้า ร้อยห้าบ้าพลัง วันนี้ก็ เดินทางมาถึงนะครับ เดินทางมาถึงแล้ว กลับมาเมื่อคืนครับ นี่พร้อมจวดนะครับติดต่อได้นะครับ ร้อยห้า ทีมงานสกงศูนย์นะครับ นี่ก็ลานเรา ตอนนี้ก็ เปิดรับซื้อเหมือนเดิมนะครับนี่รถขนน้ำมันครับ ตัวนี้รถขนน้ำมัน นี่มีแมคโครมาด้วย นี่แมคโครครับแมคโคร คูโบต้าไอตัวนี้ อะไร สามสาม เขาเขียนว่าอะไรสามสามไม่ใช่ไม่ใช่สามครับ รุ่นในลงนอนี่พี่น้อง เออเอามาโกยข้าวนี่เป็นแท็กยาง อันนี้ก็มาโกยข้าวพอดีข้าวเริ่มเข้ามาแล้วครับ คนโกยไม่ไม่ไหวแล้ว นี่เอาไมโครมาลงจอด เมื่อคืน ตรงนี้ก็ลานเรานะครับ อ๋อเจ้าแรกของวันนี้มาแล้ว เจ้าแรกของวันนี้ มาจากทางไหนน้อพี่น้อง โว้ โอ้คนบ้านบาทเด้นี่นะ เขางามบ่
ไว้ตัวห้าคลั่งรถบัดลิกลิกลับ
เออสันไม่ป้าเพลงอยู่คัน คันไปช่วยนู่น ฮะ นี่
เปียตกกลางโอ้ยลำจูนได้จูนได้
<laughs> มัวหลักซ้ำก็แค่ว่าอ้อยรับวิ่งแกรคันได้สันไม่
นี่ง่ายแต่มันลึกบนปลายมันวัด
นู่นไง
โอ้ต้นไม้ละวีไงวีไง
อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับมือวาดบ่
อันนี้เมื่อวาน
เออ
เห็น เมื่อวานนี่กอดเพลงไปเกียร์หมู กอดปรึก
เปียกได้หรอกเนาะจ้ะ
ฮะ
ไม่ไม่แฉะเป็นน้ำหรอกเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าฝนตกมาก็เอาผ้าเข็นคลุมเลย
เออ
เห็นแล้วใครจะตากตากไว้กิน ก็เลยกินงานไม่ได้ดี
เดี๋ยวดูข้าวเจ้าแรกมาจากบ้านบาท บ้านบาทบ้านบาท อ้าว ความชื้นความชื้น เดี๋ยวเริ่มมาแล้วครับ เริ่มจะ คึกคักนะครับตอนนี้ก็ อันนี้มาจากบ้านเกิดเราเลยครับบ้านบาทก็มาส่งให้ นี่ร้านเราเครื่องจักรเราพร้อม พร้อมจวดหมด เอารถเกียวไปจอดไอ้ตรงนู้น ข้างหน้านั่นนะ
จอดให้ลูกค้าหาน่ะ
เออ
เออบรรยายรุ่นเลย
จดชูก่อน เอาไปจอดตรงหน้าวัดนะ
สมัครขับคันจิ๋วได้ไหมเนี่ย
เออ ตรุ่นนะเก
ลาออกจากรถเกี่ยว ไปคุยอยู่ร้าน เว้ยหัวเดียวสองคันเลยเด้อ อืม มันเจี๊ยบ ยังไม่
ตกลงไอ้คนขับรถดำเมียนโมติรา คนขับรถดำอ่ะ
เปียวปอปีกันเลย อมวยจอดอมวยหมูอ่ะของ
อันนี้ก็เช็คความพร้อมอีกแล้วรถตักเราพี่น้องจะเจองานหนักเช็คทุกวันเลย
เช็คเช็คเสมอเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ตาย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  จะสู้เขาไหวไหมหัวหน้า
โอ้ไมโครเราสีจืดจางแล้วน่ะจอดตากแดด
เดี๋ยวนี้เสร็จก็เอาตักไอ้นี่ขึ้นรถไปส่งให้นายก
เอารถตักมาตัก
เออตั้งไม่เข้าหรอก
เอาเดี๋ยวอันนะ เดียดอะไรร้อนให้เรา อันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้ชัวร์นะช่างเบิร์ด
ต้องยัดเลยเนาะ
ใส่จาระบีก่อนวะให้มันลื่นๆก่อน
อ่ะยกยกไว้นะ อีกอีก เอาไหมล่ะ
เรียบจาระบีแต่แต่เบิร์ด
เรียบสันเลย ไหนเอาไหม
แต่เบิร์ดเรียบก็ตอนนี้รึดมันโน้ก็เตือนเตือนโบดติดเลย
จะไปช่วงเลย
เออ
อ๋อดันดัน
เดี๋ยวสบายแล้วเนาะวันนี้ ได้เครื่องทุ่นแรง นี่ไม่ไม่เอี่ยมเอี่ยม เอ๊ะลีลาการโบก ได้ไมโครมานี่ลีลาการโบกแจ๋วเลยนี่ ได้เครื่องทุนแรงมาอย่างงี้ก็ค่าแรงคนละห้าสิบบาทพอนี่
จัดโกงระดับประทับใจ
เอ คอยโบกอย่างเดียวทีนี้ อ๋อ เดี๋ยวมาดูคูโบต้าครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เสียงเงียบกิ๊บ ขับสบาย เอา นี่นะครับเราทำให้ทันต่อเวลานะครับเพราะว่ารถ ขนข้าวจะต้องไป ต้องรีบไปใส่ข้าวอีกนะครับถ้าเรามัวแต่เอาคนโกยเนี่ยก็เหนื่อยด้วย แล้วก็ แบบว่าไม่ทันใจ อันนี้ก็ ใช้รถเลยครับใช้เครื่องจักร วันเราใช้เครื่องจักรอย่างเดียวครับนี่ อ่า อืม เดี๋ยว ใช้เครื่องทุ่นแรงครับวันนี้ แดดก็จัดจ้านนะครับวันนี้แดด เมื่อวานก็ฝน
โอ้ยเข้าหากัน
ฝนตก เป็นยอมยอมโดนบางที่บางส่วน แต่ตรงนี้เราไม่โดนนะครับไม่โดน อันนี้รถเกี่ยวเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวช่วงบ่ายนะครับนี่ช่วงบ่ายแล้วไปเกี่ยว ส่วนเทรลเลอร์ก็พี่สาวเอายืมไปนะครับพอดีทางโน้นเสีย นี่ของเราก็พรุ่งนี้ลุยงานครับจวด นี่กลับมาจากสุรินทร์ครับ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าไร่นะครับไปอยู่ปราสาทสุรินทร์ นี่ก็กลับมาแล้วครับเมื่อคืน พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวออก วันนี้วันนี้ก็ก็เช็ครถตักก่อน เพราะว่ารถตักนี่จะต้องทำงานหนักนะครับ เพราะว่าข้าวจะเริ่มเข้าแล้ว ข้าวเริ่มเข้า ไอ้ตัวนี้เอาแหวนใส่เนี่ยเบิร์ด เอาแหวนใหญ่ๆใส่เด้อ เออ ถอดอันนี้ถอดนี้แล้วเอาเอาแหวนใหญ่กว่านี้ใส่ เพราะว่าต้อง ต้องใส่ยันเอาไว้
ได้เอาเบอร์แปดมาไหม เกียร์เบอร์แปด
ใช้เป็นสว่านนะครับการถอดมันจะง่ายจะเร็ว ต้องเช็คนะครับต้องเช็คให้มัน อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เพราะว่า
อันนี้น็อตอะไรสองตัวนี้
มันเริ่มที่จะต้องลุยกันแล้ว
ตัวนั่นเลย น็อตไอ้ข้างในไง ไอ้ที่จับกับหม้อน้ำอ่ะ
นี่ก็บรรยากาศหน้าลานเราครับเข้ามาหนึ่งลำ เดี๋ยววันนี้น่าจะคึกคักอยู่นะครับเมื่อวานก็คึกคัก อืม เอาฝากติดตามด้วยนะครับใครมีข้าวก็มาขายได้เลยนะครับวันนี้ ยังเปิดรับซื้อเหมือนเดิมนะครับให้ราคาดี นะครับ ส่วนทีมงานรถหกล้อเราหรือว่านี่ก็มาคุยกันนอกรอบอีก สวัสดีครับ